ทักมา
พ่อกับพ่อ
นี่สินน่ะบะ
ก็น้ำขวดดาน้ำมันนั่นดา
สินเองนั่นน่ะ มึงกันน่ะ
เธอจะริมเนาะถ้าไม่พอเดี๋ยวไปบ้านเออผ่าเดี๋ยวซิเก่าขวดเนี่ย เดี๋ยวไปเอาบ้านเขาคนนึงเลย
ให้เขาบ้านนะ
เอาไปที่ให้เดินเองไป
เด็ดนั่นแหละ
เดี๋ยวเลี้ยงอยู่
นี่นะก็โยก
แล้วทำไมจะมีใส่ที่
ไม่ใส่ด้วย
เออนายกระโถนเดียวเขียว
นู้นทางนอก
เมื่อคืนนี่จอนมาเดี๋ยวจอนว่าไปให้
กระทุนนั่นไหน
อันนั้นสีเขียวไหน
ตามไปถึงที่นอนเลย
นี่เองก็ใส่เพิ่มเพิ่มสีเขียวนั่น
อย่าช่วยจะให้ไปเอง
หมดแรงแล้วเหรอยาย
กินลมไหมโอ้
ดึงกันจอนแล้วต้องไปถอยกางเกงอีก
ยี่เฮงก็เดินยายยังยายยังเดินกระโดดได้ ยี่เฮงก็เดินต้องพยุง
ยังที่ลงเลยยังไงเนี่ย
มันไม่ให้พักด้วย
ฝนตกค่ะเอาหมอมาลอง